การปีนเขาดูเหมืองทองหาเหมืองยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน
干嘛？
คือหลงทางหรือยังไง ไม่เอานะ ไม่ง่ายเลยแม้แต่นิดเดียว ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง มาดามเหมืองทองค่ะ ก็จะมาดูเหมืองทองใหม่ที่ไหนก็ไม่รู้ และตรงนี้ก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
ตอนนี้พวกเราเตรียมพร้อมทุกคนพร้อมลุยเหมืองใหม่ที่เจฟฟี่พูดถึงมาโดยตลอดกว่า ปีครึ่งสองปีที่เจฟฟี่เดินปีนเขาวันๆคือเป็นอย่างนี้แล้วนะ แต่งตัวมิดชิดแล้วก็เข้าไปในที่ที่มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เอ่ยหรืออะไรเอ่ยนี่คือที่จอดรถแล้วก็นั่นคือที่เดินลงไปเดิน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 ลงไปแล้วก็จะไม่มีอะไรเลย วันนี้จะพาคุณผู้ชมขึ้น roller coaster แล้วไปด้วยกัน การปีนเขาดูเหมืองทองหาเหมือง เพื่อที่จะลงทุนมันจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลย นี่เรียกว่าปีนเขาได้หรือยังคุณผู้ชม เหมือนไปเชงเม้งที่เมืองจีนเลย ไม่ง่ายเลยอ่ะ แล้วปวดฉี่คือต้องฉี่ในป่าเท่านั้นคุณผู้ชม นี่คือปีนลงนะ เรานึกสภาพขากลับปีนขึ้นอ่ะ จะแบบขนาดไหนอ่ะเตรียมตัวเข้าสู่ดินแดนของเหมืองทอง
This where the choir set up their machines.
โอเค
So they were their crusher,
อ่าฮะ
milling machines. This is where they were working. And they,
The big mine?
yes, around nineteen oh nine.
Which nineteen oh nine, the British people.
Yes, yes.
Oh, okay, okay, okay.
They set up their crushers here.
ตรงนี้คือที่ที่เขาตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า หนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้ว นี่คือคนอังกฤษมาทำไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือยังไม่ถึงด้วย ไป ปีนเขาต่อคุณผู้ชม
Down.
Six hundred and eleven feet down.
Eleven. Aha.
五子呀，
两百米，
两百秒，
两百米。
这个一个小心啊！耶，
Hey, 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 hey.
你干嘛？你 要他这边，不要坐那里，不要坐那里，不要坐边边。
No, safety first, safety first.
นี่คือเป็นปากทางลงของชาวอังกฤษเป็นร้อยปีนะ ไม่รู้ว่ามันเขาทำอะไรแต่ว่านี่
This one,
เป็นวิธีที่เจฟฟี่สี่ปีมาไม่เคยเห็นนะ
six hundred. Six hundred. That is that one. It seems that one they do like and then some.
เป็นวิธีวัดความยาวแน่ๆ อยากรู้ว่ามันลึกเท่าไหร่
The way measure, they have measurement on the uh, uh,
Oh. So this is the, the site plan.
This, this is the this is the shaft.
Okay. So this is this one.
Yes.
附 近 可不没有。
Do you have any other like this?
No, it's this one audit then down.
So this is the biggest one.
This is the biggest one.
Yes.
The audit, you enter and then you go join this.
英国的话的，
Okay.
前面有一个，后边有一个，
Connected.
Yes, connected.
It's connected.
Yes.
英国的。
Let's go see over there.
It's even nine, nine.
This one.
Yes.
นี่คือปากทางเข้าเหมืองที่คนอังกฤษทำไว้เมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว So the top is some part is yours.
Yes, yes, yes.
So how many audit do you have?
So for now, we have only discovered about three of them.
Three audit
Yes.
and then big main shaft.
Shaft, yes.
So the one that we went
还 还有两个。
Yeah, there's one here, there's one here, and then another one here.
to, one, and then this one, and another one,
And we are going to another one here.
another one we went there last time.
The one, yeah, yeah, yeah.
So that's three.
Yeah, yeah.
The,
Now it's all closed.
Uh, it will be the other side.
Connected. The same.
uh, so under maybe the ore connected.
You are in the middle here.
Yes.
Mm.
Over there, not connected here.
Uh,
Yes, yes.
yes.
Here is the mountain, mountain this way, right?
Yeah,
Mountain for different person.
yeah. Here is the main shaft.
This audit come from the British people.
The main shaft is here.
British people, but Ghana people working in.
Yes, but the British people did it.
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เป็นอะไรที่แบบว่าร้อนแล้วก็ห้ามปวดฉี่ ตอนนี้คืออั้นฉี่อยู่ แล้วก็เหมืองนี้มีอายุตั้งเยอะ มันมีคำถามมากมายในหัวเนาะ เจฟฟี่เข้าใจคุณผู้ชมเลยว่า แล้วทำไมเขาถึงไม่รวย ทำไมเขาถึงไม่รวย เขาเป็นเจ้าของ แม้กระทั่งคนอังกฤษเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้ว ร้อย ปีที่แล้ว เขายังอยากได้เลย เขายังอยากเข้ามาเอาเลย แล้วทำไมถึงไม่รวยสักที ตอบง่ายๆเลยคือทุนมหาศาลกว่าจะได้มาซึ่งทองหรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นทำไมเขาถึงดีใจเขาถึงต้อนรับเรามาก เพราะว่าเขาก็ไม่สามารถเอาทองขึ้นมาได้แบบที่เราสามารถเอามาได้ เขาบอกว่ามาร่วมมือกันเถอะนะ เจฟฟี่ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูกันให้ดีก่อนนะ ก่อนที่จะร่วมมือกัน นี่คือเดินไปปีนไปนะยังไม่จบนะ ที่ใหญ่มาก นี่คือวิธีการทำเหมืองแบบชาวบ้าน
Yeah, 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 yeah.
ย่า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 
Video, yeah, man.
ย่า
Yeah, that's the Galaxy City. How are you?
Yeah, yeah, yeah.
Thailand one.
Yeah.
Singapore, Singapore.
How do you do it? Can you show me, please?
Yes. So,
Oh, okay. Wow, okay. And the gold is inside?
you see, go do again.
Gold inside?
Yeah, go inside.
Okay, มีทองอยู่ข้างใน and then?
Yeah.
Oh.
Wow.
Wow.
Yeah.
Bye bye. พ่อแค่แค่พ่อแค่แค่
Bye bye, Singapore.
Bye bye.
Japan.
Thailand.
Bye bye, Singapore.
Thailand. Thailand.
Singapore,
Thailand, not Singapore.
Japan. Goodbye.
Bye bye.
Bye bye.
ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม น่ารักมาก ใครที่ไหนหน้าตาหน้าดูน่ากลัวจังเลย อันนี้คอมเมนต์คุณผู้ชมไม่น่ากลัวไม่มีใครน่ากลัว ผู้ชายผู้หญิงหรืออะไรคนเท่ากัน ประเทศอะไรสีผิวอะไรคนเท่ากัน วันนี้ก็สนุกสนานกันไป ถือว่าออกกำลังกาย cardio แล้วก็ได้ปีนเขาดูเหมืองนะคุณผู้ชม ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เจฟฟี่พาคุณผู้ชม เหมือนคุณผู้ชมมาด้วยกันเลยใช่ไหม ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากชมคลิปเจฟฟี่ แล้วมาลุ้นกันว่าเหมืองใหม่ต่อไปของเจฟฟี่จะเป็นที่ไหน จะเปิดพร้อมกันเลยหรือเปล่าหรือยังไง แล้วที่นี่จะใช่เหมืองของเราหรือเปล่า กดไลค์กดแชร์กดติดดาวไว้ ครั้งหน้าพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย